เอานะครับ ช่วงนี้นะครับ ขออนุญาตมาค่ำนะครับ นำสินค้านะครับ มาโชว์พี่โชว์น้องก่อนกันแล้วกันนะครับ เป็นคริสตัลนะครับ เป็นคริสตัลสีนะครับ เป็นลูกแก้วคริสตัลนะครับ อันนี้นำส่งตรงจากต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นสีเหลืองอำพันนะครับ นี่นะครับ สีเหลืองอำพันนะครับ ดูนะครับ สวยงามมากนะครับ เหมาะสำหรับที่หลายๆท่านนะครับ ที่จะนำไป เขาเรียกว่ามันเป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อของหลายๆคนนะครับ ว่าแก้วนี้เป็นแก้วสารพัดนึก ว่าจั่งซั้นนะครับ แก้วสารพัดนึก เอาไป เขาเรียกว่าบูชาได้นะครับ เอาไปบูชา เอาไปเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ เป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวได้นะครับ ถ้าใครได้ครอบครองนะครับ เขาบอกว่านะครับ จะมีแต่เรื่องที่ดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิต ว่าจั่งซั้นนะครับ นี่นะครับ ลูกแก้วนะครับ มีหลากหลายสีนะครับ แก้วสารพัดนึก แก้วที่ทำจากคริสตัลแท้ 1,000,000% นะครับ นี่ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องกะแล้วกันครับ นี่เป็นสิ่งที่ผู้ข้าหนุ่มเมืองสาเกตนำมาฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ เป็นสินค้านะครับที่ขายดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าหลายคนเชื่อว่านะครับ ถ้าได้ครอบครองดวงแก้วแล้วนะครับ เขาเรียกว่าชีวิตจะดีขึ้นนะครับ ชีวิตจะ เขาเรียกว่าดีกว่าที่เป็นอยู่ ว่าซั่นนะครับ จะขยับดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทั้งเรื่องความรัก สุขภาพ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดว่าเชื่อก็บ่เป็นหยัง ว่าซั่นนะครับ นี่เป็นความเชื่อ ผู้ใดอยากซื้ออยากได้ก็ติดต่อผู้ข้าหนุ่มเมืองสาเกตเลยนะครับ มีหลายราคา มีหลายไซส์ มีหลายรุ่นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ โฆษณาก่อนกันแล้วกันนะครับ สินค้ามีมากมายนะครับ สินค้ามีให้เลือกมากมายนะครับ มีหลากหลายขนาดด้วยนะครับ ลูกแก้วมีหลากหลายขนาดด้วยนะครับ ทำจากคริสตัลนะครับ แก้วสารพัดนึก เป็นความเชื่อนะครับ ถ้าใครได้ครอบครองแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะครับ ปัญหาเรื่องสุขภาพ การเงินการทองก็จะดีขึ้นนะครับ ถ้าใครได้ครอบครองลูกแก้วนี้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ โฆษณาขายสินค้าก่อนช่วงนี้นะครับ หากผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อผู้ข้าหนุ่มเมืองสาเกตเลยนะครับ ดวงแก้วคริสตัลนะครับ หลายคนมีความเชื่อนะครับ บอกว่าถ้าได้ครอบครองแล้วนะครับ ปัญหาด้านสุขภาพ การเงินการทองนะครับ จะดีขึ้นว่าจั่งซั้นนะครับ เป็นความเชื่อ ย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อยากซื้ออยากได้ก็ติดต่อมาเลยนะครับ มีหลากหลายขนาดนะครับ ไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับ มีหมดนะครับ ลูกแก้วสารพัดนึกทำจากคริสตัลนะครับ ทำจากดวงแก้ว ทำจากคริสตัลนะครับ แก้วที่มีคุณภาพดีเกรดดีนะครับ เป็นลูกแก้วนะครับ สีต่างๆนะครับพี่น้องผมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้าใครได้ครอบครองแล้วนะครับอาจจะโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงความรักจะดีขึ้นปัญหาครอบครัวอาจจะไม่มีนะวันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อนะครับ แก้วสีเนาะหรือว่าคริสตัลสี นะครับแก้วที่เขาเรียกว่าผลิตขึ้นมาเป็นพิเศษ นะครับเป็นความเชื่อนะครับฝากไว้กับพี่น้องคุณผู้ชมคุณฟังทางบ้านนะครับอยากซื้ออยากได้ติดต่อผู้ขายหนุ่มเมืองสาเกตเลยนะครับขายได้ราคาที่บ่แพงแก้วคริสตัลสี นะครับเรื่องสุขภาพการเงิน นะครับสุขภาพการเงิน แล้วก็ความรักนะครับแล้วก็การเรียนทุกอย่างนะครับเป็นความเชื่อนะครับถ้าใครได้ครอบครองแล้วจะ ชีวิตจะดีขึ้นมาจังสั่นนะครับย้ำเป็นความเชื่อได้พี่น้องเด้อนะครับผู้ใดเสียก็ได้บ่เสียก็บ่เป็นหยังนะครับ <laughs> เอามาบอกสู่ฟังนะครับอยากซื้ออยากได้ติดต่อเลยนะครับ มีหลากหลายขนาดนะครับให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกใส่กันนะครับสินค้าเขามีมากมายครับพี่น้องผมนะครับ สินค้ามีมากมายนะครีมก็มี นะครับครีมก็มี นะครับมีครีม นะครับมีสินค้าหลายอย่างนะครับมีสินค้าหลายอย่างหลายโต นะครับของผู้ค้า หนุ่มเมืองสาเกตนะครับแล้วก็ขอบคุณกันละกันนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับทาง กรุงเทพนะครับน้องสาวนะครับบอกว่าอ้ายนะครับเจ้าอยู่ซื่อๆเจ้าเขาเอิ้นว่าช่วงว่างๆเนาะบ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆช่วงว่างๆเจ้าก็ ขายสินค้าไปนำนะครับหาเงินหาทองเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงเมียเลี้ยงครอบครัวเจ้านะครับคอยเสียสินค้าเจ้าไปขาย นะครับคอยเสียสินย้ำคอยเสียสินค้าเจ้าไปขาย นะครับขายได้แบ่งครึ่งกันคอยสิเป็นคนลงทุนเจ้าเป็นคนขายพะนะเล่าว่านะครับโอ้ดีมากๆขอบคุณครับน้องสาวหลานะครับทางกรุงเทพ นะครับน้องฮัก นะครับเพิ่นว่าอยากซอยอ้ายซอยไส้เห็นว่าอ้ายไส้นี่ บ่มีเงินมาสั่นนะครับก็เลยอยากซอยอ้ายซอยไส้นะครับส่งสินค้ามาให้อย่าง หลายเลยทีเดียว นะครับแล้วก็จะส่งไปเรื่อยๆได้เด้อเพราะว่าเจ้าขายให้มันทัน นะครับเจ้าบ่ต้องลงทุน คอยสิลงทุนให้แล้วเจ้าขายได้แบ่งกันเฮาว่าซั่น นะครับชิวๆเลยว่าซั่นเนาะนะครับ <laughs> เอานะครับอุดหนุนสินค้าได้นะครับมีมากมายหลากหลายอย่าง นะครับบ่สิเป็นทางด้าน เขาเรียกว่า เครื่องแก้ว นะครับเครื่องแก้ว ที่ทำจาก แก้วคุณภาพดีเกรด A เกรด D ที่นำเข้าจากต่างประเทศ นะครับแล้วก็ คริสตัลนะครับที่มีคุณภาพที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศ นะครับ คริสตัลนะครับแก้วที่ทำจาก คริสตัลนะครับถือว่า สุดยอดเลยทีเดียวนะครับของเกรด นะครับเกรดของแก้วนะครับถือว่าเป็นเกรด A ของดีมีคุณภาพนะครับมีทั้งเขาเรียกว่า อหย่างล่ะ ชุดสังฆทาน นะครับชุดสังฆทาน ชุดผ้าเข่านะครับ ชุดผ้าเข่าที่ไปวัดไปว่านี่ไหม นะครับมี โถมีแก้วมีโอ้หลายหลายอย่างครับนะครับที่ทำจากแก้ว เกรดดีคุณภาพเยี่ยมทำจากคริสตัล นะครับมีลูกแก้วสีมีคริสตัล มี สำรับกับข้าวเนาะ แม่นบ่ผ้าเข่าไหม นะที่ทำจากแก้วสวยงามนะมีโอกาสที่นำมาไลฟ์สดสู่พี่สู่น้องเบิงนะครับสู่พี่สู่น้องชมนะครับแล้วก็มีครีมนะครับครีมหน้าใสครีมหน้าขาวครีมหน้าเด้งคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมนะโดยเฉพาะสินค้าที่แนะนำในช่วงนี้นะสบู่แครอทนะที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว นะครับใส่ดีครับใส่แล้วหน้าขาว นะครับเดี๋ยวผู้ขาดูเมืองสาเกตใส่ให้เบิ้งนะครับใส่ให้ชมไปเรื่อย นะครับขนาดใสหน้าขาวขึ้นกับฟ้าวมาซื้อนะตอนนี้ก็เริ่มใสเริ่มขาวแล้วนะครับสินค้ามีนะครับสบู่แครอท นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเสียวมาสู่เบิ้งนะครับ หลายเนี่ยนะครับสินค้า หลายครับสบู่แครอทนะครับ นี่ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับสบู่แครอทนะครับ สินค้าสั่งตรงจาก ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ดูนะครับ สั่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ สินค้าที่ มีคุณภาพเลยทีเดียวนะครับกับสบู่แครอทตอนนี้ผู้ขานุ่มเมืองสาเกตกะใส่อยู่นะครับ เอาอันนี้กะฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับสินค้ามีหลากหลายครับ พี่น้องสามารถติดตามรับชมและก็รับฟังได้นะครับทางช่องทางนี้แหละนะครับไลฟ์สดทาง YouTube TV 101 Channel นะครับ YouTube TV 101 Channel ทาง Facebook ที่พี่น้อง กำลังติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ นะครับตอนนี้นะสำหรับน้องสาวลานะครับทางกรุงเทพน้องฮักนะครับเพิ่นบอกว่า ตอนนี้กำลังส่ง กำไลหินนะครับหินสีหินประเภทต่างๆ นะครับเป็นหินมงคลนะครับส่งมาให้อ้ายไส้ขายนะครับอยู่ทางร้อยเอ็ดเด้อทางร้อยเอ็ดเจ้าเป็นตัวแทนขายเลย เจ้าแรกเจ้าเดียวนี่ล่ะไว้จังสั้นนะครับ นอกจากนั้นก็ยังเฮ็ดหลายอย่างได้พี่น้องนะครับทั้งผลิตเสื้อพิมพ์ลาย นะครับเสื้อพิมพ์ลาย เสื้อกีฬาแขนกุดแขนสั้น ตามออเดอร์ นะครับโดยเฉพาะเสื้อพิมพ์ลายนะครับทาง น้องสาวทางกรุงเทพบอกว่ามีโรงงานที่สามารถผลิตได้ ถูกกว่าต่างจังหวัดเยอะว่าจังซั่นนะครับสนจิตสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็บ่ว่าสิเป็นทางด้านผลิตเหรียญรางวัลนะครับเหรียญวิ่ง นะเหรียญจัดแลเหรียญรางวัลเหรียญนักกีฬาเห็นนะครับที่เป็นเหรียญ เขาเรียกว่า หลายเกรดนะครับหลายราคานะครับให้เลือกนะครับที่สำคัญก็ถือกว่าบ้านเฮาแท้แน่นอน เพราะว่าโรงงานเพิ่นอยู่ต่างประเทศ อยู่ในไทยอยู่ต่างประเทศก็มีอยู่ไทยก็มีนะครับต้นทุนการผลิตย่อมถือกว่าแถวบ้านเฮาแท้แน่นอน นะครับอย่าลืมเสื้อพิมพ์ลาย เสื้อกีฬา หรือเสื้ออย่างต่างๆครับ ติดต่อนี่ติดต่อผู้ขายดูเมืองสาเกตพี่น้องบ่ผิดหวังครับ นะครับโดยเฉพาะพี่น้องสิได้ถูกกว่าในพื้นที่ นะครับเพราะว่าเฮา สั่งตรงจากโรงงานนะครับต้นทุนในการผลิตย่อมถูกกว่าในพื้นที่ นะครับถูกกว่าส่ำใดก็ติดต่อมานะครับรับรองว่าบ่ผิดหวังโดยเฉพาะเสื้อพิมพ์ลาย เสื้อกีฬาเสื้อแขนกุดได้เบิดครบวงจรติดต่อมานะครับ สั่งเป็นจำนวนหลายๆยิ่งดียิ่งได้ถูกว่าซั่นนะครับ <laughs> ที่สำคัญย้ำถูกกว่าบ้านเฮานะครับเอาฝากไว้ นะครับเหรียญรางวัลถ้วยรางวัลโล่รางวัล แล้วก็บิ๊บใส่เสื้อในการจัดวิ่ง นะครับแล้วก็ ทุกครั้งนะครับที่ รับงานวิ่งที่สำคัญฝากไว้รับจัดงานวิ่งนำ นะครับวิ่งการกุศลวิ่งหยังกระสร้างละ นะรับจัดงานวิ่งนำนะครับมี สินค้ามีของให้เลือกครบเลยมาหมองนี้หมองเดียวจบ นะครับเสื้อพิมพ์ลายเสื้อวิ่งเสื้อกีฬา เหรียญรางวัลโล่รางวัล จัดวิ่งด้วยนะครับมีทีมงานครบนะครับอันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องมาหมองนี้จบเบิดทุกแนว ไว้ยังสั่นนะครับเสื้อแลนเสื้อพิมพ์ลาย ย้ำอีกทีหนึ่งเหรียญรางวัลโล่รางวัลถ้วยรางวัล จัดงานวิ่งอีกต่างหากนะครับเป็น organize ในการจัดงานวิ่งอีกต่างหากที่สำคัญราคาประหยัดมาก นะครับ ราคาประหยัดมากนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องกันแล้วกันเพราะว่าเขามีโรงงานผลิตนะครับมีโรงงานผลิต เสื้อมีโรงงานผลิตเหรียญมีโรงงานผลิตถ้วยรางวัล ที่มีเขาเรียกว่าคุณภาพ นะครับที่มีการการันตี นะครับ จากทั่วประเทศเนาะนะครับคันว่าทั่วโลกก็จะหลายเกินไป นะครับนี่ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องกันละกันติดต่อเฮากันละกันนะครับติดต่อผู้ค้าหนุ่มเมืองสาเกตก็ได้นะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะ นะครับเพราะว่าสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพ นะครับ <laughs> น้องสาวลา คนสวยนะครับน้องฮักอยู่กรุงเทพ เพิ่นว่าทางร้อยเอ็ดนี่อ้ายขยายงานเลยนะครับเดี๋ยวหนูสิเป็นเขาเรียกว่าเบื้องหลังให้ว่าจังซั่นนะครับในการส่งสินค้ากระจายสินค้า นะครับเพราะว่าทางกรุงเทพหรือว่าทั่วประเทศนี่เขารู้จักบริษัทนี้หมดว่าจังซั่นนะครับอันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่กับน้องนะสินค้าต่างๆที่นำมาขายนะครับมาจำหน่าย นะครับในไลฟ์สดหรือว่าในช่องทางต่างๆในอนาคตข้างหน้านะครับบริเวณนี้นะครับบริเวณหน้าบ้านนี่นะครับผู้ค้าหนุ่มเมืองสาเกตขออนุญาต แม่เฒ่าแล้ว นะครับบอกว่าสิเฮ็ดเป็นตลาดน้อยๆนะครับขายสินค้า นะครับบ่ว่าจะเป็นสินค้าที่ทำจากนะครับเครื่องแก้ว นะสินค้าที่ทำจากคริสตัล นะครับสินค้าที่ ทำจากโรงงานนะครับที่อยู่กรุงเทพนะครับนำมาขายในราคาต้นทุน ให้พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดหรือพื้นที่ใกล้เคียงบ้านทวัดดินแดงนี่นะครับได้ซื้อได้ใส่กัน นะครับเดี๋ยวสิเปิดมื้อใดช่วงไหนนั่นเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงกันแล้วกันนะครับตอนนี้มีการวางแผนอยู่นะครับมีการสั่งทำนะครับป้ายไวนิล นะครับที่จะติดข้างหน้าบ้านนี่ นะครับให้ ชาวบ้านได้รู้ว่าที่นี่ทำอะไร นะครับท่านก็สิได้เดินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยได้สะดวกสบายเป็นการบริการพี่น้องนะครับนำของดีราคาถูกนำมาฝากไว้กับพี่กับน้องชาวทวัดดินแดงหรือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผู้ใดสนจิตสนใจก็เดินทางมาซื้อมาเลือกมาชมได้ นะครับตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการแล้วสินค้าก็เดินทางมาเรื่อยๆตอนนี้เนาะ นะครับหลากหลายเลยทีเดียว นะครับผู้ขานุ่มเมืองสาเกตบอกน้องสาวทางกรุงเทพน้องฮักนะครับบอกว่าสินค้าเฮามันต้องมีหลากหลายนะครับให้พี่น้องได้เลือกได้ชมกันบ่ว่าสิเป็นนอกจากคริสตัลนะครับที่เป็นแก้วนะครับสีต่างๆคริสตัลที่เป็นแก้วมงคลแล้วก็จะมี เกี่ยวกับหินสีหินมงคล นะครับแล้วก็จะมีเครื่องแก้วที่มีคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมเกรด A นะครับที่มีคุณลักษณะต่างๆ ให้พี่ให้น้องได้เลือกซื้อเลือกใส่เพราะว่าเป็นสินค้าที่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้เลย นะครับบ่ว่าสิเป็นทางด้านเครื่องสำอาง ในเรื่องความสวยความงามก็มี นะครับครบวงจรเนี่ยครับพี่น้อง นะครับคันเว้าแล้วก็เดี๋ยวเว้าบ่เบิดดอกมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเบิ่งเวลากับเวลาหมดแล้วเนาะนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับสำหรับเรื่องตลาดนี่ก็มีเรื่องตลาดนี่ก็ฝากไว้นะครับตลาดที่ทวัดดินแดง นะครับอันนี้อยู่บ้านเลยนะครับบ่ได้ไปตั้งอยู่ข้างถนนหรือบ่ได้ไปเซาตึกนะครับตั้งอยู่บ้านเลยเราสามารถขายในราคาที่ถูกๆนะครับเพราะว่าเราบ่มีต้นทุนในการไปเซาที่เซาร้านบ่ได้จ้างคนขายเราขายเอง นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้กันแล้วกันนะครับส่วนสิเปิดมื้อใดนั่นเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงกันแล้วกัน นะครับตอนนี้ให้ผู้ขาหนุ่มเมืองสายเกตได้จัดสถานที่เตรียมการก่อนนะครับสินค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ นะครับรับรองว่าบ่ผิดหวังแท้แน่นอนผู้ใดมักของถูกราคาประหยัด นะครับมาหม่องนี้บ่ผิดหวังครับ บ้านทวัดดินแดงหมู่ที่3เด้อพี่น้องเด้อสิ เป็นทางการมื้อใดจึงค่อยติดตามสินค้ามีมากมายนะครับรับรองสินค้าเกรด A มีคุณภาพแท้แน่นอน นะครับที่สำคัญเราขาย ได้ในราคาโรงงานเพราะเราสั่งจากโรงงานโดยตรง นะครับไม่ผ่านคนกลางบ่ผ่านอย่างทั้งนั้นนะครับตรงเลย นะครับเปิดโมเดลเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเนาะนะครับยังได้ขอบคุณน้องสาวลาครับ ทางกรุงเทพนะครับน้องฮักนะครับปรารถนาดีกับอ้ายหลายนะครับเจ้าอยากได้หยังบอกข่อยโลดได้ข่อยจะส่งให้เจ้าขายเบิดข่อยมีเบิดซุแนวอยู่นี่พะนะเล่าว่านะครับปาทิโถ <laughs> มาสิดีครับแท้นะครับเอายังได้ก็ขอบคุณหลายๆกันขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมและการรับฟังรายการครับที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทยทาง YouTube TV ร้อยเอ็ด Channel ทางไลฟ์สดทาง Facebook ในช่วงนี้แล้วก็หลากหลายช่องทางที่พี่น้องกำลังติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเวลาเหมือนเวลาครับก่อนจากกันขอบคุณสปอนเซอร์ครับผู้การเบื้องแย่งรายการครับโบสิเป็นขอบคุณไปถึงสำหรับโรงแรมดีวินเฮาส์ร้อยเอ็ดครับบ่อตกกุ้งสามโจ นะครับบ้านเกษตรร้อยเอ็ด นะครับโรงเรียนเจริญยนต์ร้อยเอ็ดตรีบุญเมืองก่อสร้างบริษัทฟอร์ดชิดทรงสวัสดิ์เมกาเซฟร้อยเอ็ดนะครับร้านดอกไม้ลูกอาชีวะ2สาขานะครับทนายโก้พงศกรตั้งจิตตระกูลท่านประธานสภาทนายความจังหวัดร้อยเอ็ดครับทนายโก้นะครับขอบคุณสวนอาหารจ้อก้อฟาร์มนะครับคิดถึงกุ้งกุ้งกุ้งมาคิดถึงปลาปลาก็แซ่บจ้อก้อฟาร์มนะครับขอบคุณบริษัทฮอนด้าราชามอเตอร์สาขาร้อยเอ็ดผู้นำด้านนวัตกรรมยานยนต์กับฮอนด้าราชามอเตอร์ร้อยเอ็ดครับนี่คือผู้การดูแลเบิ่งแยงรายการในช่วงนี้กันแล้วกันเวลาหมดเวลานะครับถ้ามีโอกาสที่ไลฟ์สดสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับสู่เบิ่งสู่ฟังนะสินค้ามีอย่างแน่นะครับสำหรับทางร้านนะครับในตอนนี้นะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันแล้วก็เลือกซื้อนะครับเลือกซื้อสินค้ากันเนี่ยจังสี่ตัว นะเว้าเร็วกันลิ้นของกันลิ้นพันกัน <laughs> ขออนุญาตบานกำกันแล้วกันโคศกไม่อดเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับสินค้ามีมากมายหลากหลายเดี๋ยวมีโอกาสคงสิได้นำมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้เลือกซื้อกันนะครับฝากพี่น้องไว้กันแล้วกันเด้อนะครับเวลาเหมือนเวลาครับเรามาจบเรื่องเวลาหากมาลัยบอจะไกลจากเจ้าเวลานั้นบัดจนมากขอขอบคุณลุงป้าอาพร้อมนาบาวซุ่มผู้สาวซ้ำน้อยคิดเอาข่อยเด้อเวลาเหมือนเวลา นะครับ ฝากไว้ครับกับสินค้าหลากหลายในช่วงนี้ นะครับผู้ข่าวดูเมืองสายเกตขอกล่าวคำว่า หักแพงแบ่งปันครับสร้างสรรค์สังคมเนาะ นะครับรู้รักสามัคคี ทำความดีเพื่อในหลวงสำบายดีพี่น้องผม สวัสดีครับ ช่วงนี้เสียงอาจสิเมือบจังน้อยได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นหวัดนะครับเป็นหวัดมาหลายอาทิตย์แล้วล่ะเพราะว่า ทำงานเขาเรียกว่า ทำงานเด็กนะครับเลิกเด็กพักผ่อนอาจจะบ่เพียงพอเนาะแต่ว่าพี่น้องก็ให้ระมัดระวังครับพักผ่อนให้เพียงพอ แต่ว่าผู้จัดนี่เขาเรียกว่าต้องเขาทำมาหากินเนาะนะครับหาเงินหาทอง นะครับนอนเด็กเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาว่าซั่น นะครับเป็นห่วงพี่น้องครับพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับ <laughs> ตอนนี้ ผู้บอกอยู่นี่เป็นหวัดนะครับเป็นหวัดนะสังเกตยังไงเสียงมือเบิบ นะครับยังไงก็ดีพอกันครับวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์หน้าแล้วกันเนาะเสาร์นี้นะครับไปแล้วครับนะครับ โอกาสดีๆเสียงมาไล่สดสู่เบิงเดอร์นะครับสินค้าหลากหลาย นะครับบ่สิเป็นทางด้าน คริสตัลแก้วคุณภาพ คริสตัล สีลูกแก้วหรือสิเป็นทางด้าน ความสวยความงามครีมเครื่องสำอางมีหมด นะครับรวมถึง บ่สิเป็นทางด้านเครื่องแก้ว นะครับเกรด A เกรดพรีเมียมเลยทีเดียวมีหมด นะครับครบวงจรเลยทีเดียวนะครับหรือสิเป็นทางด้าน การจัดงานนะครับเป็น organize ในการจัดงานวิ่งด้วย นะครับแล้วก็ มีโรงงานผลิตเสื้อนะครับ เสื้อพิมพ์ลาย เสื้อแขนกุด เสื้อกีฬา เสื้อหยังก็แล้วแต่นะครับ มาคุยกันนะครับ ยิ่งทำเยอะจำนวนมาก ราคายิ่งเยอะนะครับ ที่สำคัญฝากไว้ ถูกกว่าบ้านเฮาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีโรงงานผลิตเองที่กรุงเทพฯ นะครับ สั่งจำนวนหลาย ยิ่งได้ลดเยอะนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้อง ลดหลายลดเยอะต่างกัน 5 บาท 10 บาท ถ้าจำนวนหลายนะครับ แตกต่างกันนะครับ เอา อันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ เอา หรือว่าพี่น้องนะครับ อยากซื้ออยากได้สินค้า เงินบ่พอจังซี้ มีส่ำใดมาว่ากัน อยากจัดงานแล่นบ่ บ่มีเงินนะครับ มีเท่าใดมาคุยกัน เราจัดให้ท่านทุกอย่าง เราส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของท่านด้วย ที่สำคัญ ถ้าเราลงพื้นที่ไปจัดงานเป็นออร์แกไนซ์ให้ หรือว่าไปช่วยงาน เราก็จะเป็นสปอนเซอร์ให้งานของท่านด้วยนะครับ มีแต่ได้กับได้ครับ สำหรับเจ้าภาพเนาะนะครับ <laughs> มีแต่ดีกับดีนะครับ นี่ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องนะ ปลาอาศัยวังน้ำ น้ำเพิงอาศัยป่า คนทุกคนก็เพิงกันโดยด้าม เสือสังช้างกวางฟานอาศัยป่า ป่าอาศัยสัตว์สี่เท้า จั่งหนาแน่นมืดโมง ว่าจั่งซั่นนะครับ ต่างคนต่างกรรมต่างวาระ ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับพี่น้องนะครับ